World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ 2 ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ 3 ปิ่นเกล้าหรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมแทนจาก World Camera นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ากล้อง Canon EOS R3 นะครับผม ซึ่งเป็นกล้องที่ออกมาใหม่จากทางค่าย Canon นั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะไปชมคลิปวิดีโอนะครับผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆทุกท่านกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับ World Camera Channel ของเราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ในส่วนของกล้อง Canon EOS R3 ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Canon นะครับผม โดยกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นกล้องที่ทำมาเพื่อสายมืออาชีพโดยเฉพาะเลยนะครับผม ด้วยที่ว่าเขามีฟังก์ชันต่างๆ ที่มา support เกี่ยวกับงานสายมืออาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโฟกัสต่างๆนะครับ หรือเป็น body ที่มีความจับถือง่าย แล้วก็มีฟังก์ชันใหม่ต่างๆ มากมายที่อยู่ในตัว Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับ ก็จากที่ผมได้ใช้งานมานะครับ เป็นเวลา 3 วันนะครับ ที่ทาง Canon ได้ส่งมาให้ผมได้ทำการรีวิวกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้กล้องไม่ได้อยู่ที่ตัวผมนะครับ ผมเอาไปคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ผมได้ทดลองใช้นะครับ ก็มีตัวกล้อง Canon EOS R3 แล้วก็เลนส์อีก 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือเป็นเลนส์ Canon RF 100-400 นะครับผม แล้วก็ Canon RF 16 มิลตัวใหม่นะครับ เราก็มาเริ่มที่ตัวกล้อง Canon EOS R3 กันก่อนนะครับ โดยอันดับแรกนะครับในกล้อง Canon EOS R3 นะครับผมเขาก็จะมีชิปประมวลผลนะครับเป็น DIGIC X นะครับ และกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็มีการออกแบบเซนเซอร์ใหม่นะครับที่เป็นเซนเซอร์แบบ Stack CMOS นะครับ โดยเซนเซอร์ตัวนี้นะครับมีความละเอียดที่ 24.1 ล้านพิกเซลนะครับผม โดยความละเอียดที่เขาให้มานี่นะครับกับการใช้งานที่ผมได้ลองใช้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้เหลือเฟือแล้วก็ครอบคลุมเลยนะครับผม ด้วยที่ว่ากล้อง Canon EOS R3 นะครับเขาเป็นเซนเซอร์แบบ Stack CMOS นะครับ เซนเซอร์ Stack CMOS นี้ก็จะเพิ่มอะไรมาหลายอย่างเลยนะครับในตัว Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับผม เช่นอันดับแรกนะครับในเรื่องของชัตเตอร์นะครับชัตเตอร์ที่ EOS R3 ตัวนี้ที่เขาทำได้นะครับผมเขาสามารถที่จะทำความเร็วชัตเตอร์ได้สูงสุดถึง 1 ต่อ 64,000 วินาทีเลยนะครับผมถือว่าทำได้สูงมากๆเลยนะครับ และกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะถ่ายภาพต่อเนื่องได้ 30 ภาพต่อวินาทีเลยนะครับผมที่เป็น Electronic Shutter นะครับผมจะเป็นแบบ RAW file ด้วยนะครับผมสามารถที่จะถ่าย RAW file ได้ 30 ภาพต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับเป็นไงครับถือว่าโอ้โหเลยนะครับผมกับการถ่ายภาพนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเขาสามารถที่จะถ่ายแบบ Mechanic Shutter ได้ 12 ภาพต่อวินาทีนะครับผมและการถ่ายภาพต่างๆนะครับผมที่มีความเร็วสูงนี่ผมก็แนะนำให้ทุกคนใช้การ์ดที่มีความเร็วสูงเช่นกันนะครับผมอย่าง SD card ที่มีความเร็วสัก 300 เมกขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็น CF Express ความเร็วสูงอะไรแบบนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็กล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับสามารถที่จะถ่ายภาพรัวไปโดยที่ไม่มี Blackout ด้วยนะครับผมจากที่ผมลองใช้งานมานะครับก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของระบบ Auto Focus ของกล้อง Canon EOS R3 นะครับด้วยที่ว่าเขาเป็น Dual Pixel CMOS AF Version 2 นะครับเขาสามารถที่จะโฟกัสได้แม่นยำแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับและในกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีระบบโฟกัสแบบใหม่ด้วยนะครับที่จะเป็นการโฟกัสมอเตอร์สปอร์ตนะครับผมถ่ายพวกรถแข่งหรือถ่ายจักรยานอะไรเงี้ยนะครับจากที่ผมได้ลองใช้งานเกี่ยวกับการออโต้โฟกัสของเขานะครับผมเขาก็สามารถที่จะโฟกัสได้ไวมากเลยครับจากที่ผมได้ลองใช้ไปโฟกัสถ่ายนกนะครับที่กำลังบินลงนะครับผมถ่ายสัตว์ป่าต่างๆเงี้ยครับเขาก็สามารถที่จะถ่ายภาพได้รวดเร็ว แล้วก็สามารถที่จะโฟกัสได้รวดเร็วแม่นยำด้วยนะครับโดยระบบออโต้โฟกัสของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นออโต้โฟกัสแบบเรียลไทม์เลยนะครับแค่เราโฟกัสไปตรงนี้แล้วเราล็อกไว้เขาก็จะโฟกัสให้เราแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับก็จะตามตาตาม subject นั้นไปเลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะกดถ่ายภาพได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปโฟกัสใหม่ตลอดนะครับและอีกอย่างนะครับสิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับที่อยู่ในช่องมองภาพนะครับนั่นก็คือระบบ Eye Control AF นั่นเองนะครับเป็นระบบที่ให้เรามองเข้าไปในช่องมองภาพนะครับมันก็จะมีจุดกลมๆให้เรามองนะครับพอเรามองไปตรงสิ่งนั้นมันก็จะโฟกัสสิ่งนั้นเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยครับแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับแต่การที่เราจะใช้ Eye Control AF ให้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับก่อนที่เราจะใช้ก็ให้เราเข้าไป calibrate ตัว Eye Control AF ก่อนในเมนูนะครับเพื่อที่จะให้ตัว Eye Control AF ตัวนี้นะครับสามารถที่จะทำงานกับตาของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับและอีกอย่างนะครับเกี่ยวกับการโฟกัสในที่มืดนะครับของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับผมกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะโฟกัสในที่มืดได้ถึง EV -7.0 ขึ้นไปเลยนะครับได้ถึง EV -7.5 เลยทีเดียวนะครับผมให้เราสามารถที่จะโฟกัสในที่มืดได้อย่างง่ายดายเลยนะครับสามารถที่จะนำไปโฟกัสดาวโฟกัสสิ่งต่างๆที่อยู่ในความมืดได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับแล้วก็ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับการโฟกัสนะครับถือว่าเขาทำระบบโฟกัสออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการถ่ายภาพต่างๆนะครับผมและอีกอย่างนะครับเกี่ยวกับการโฟกัสนะครับผมในเมนูของกล้อง Canon EOS R3 นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกการโฟกัสอีกมากมายให้เราเลือกใช้เลยนะครับก็สามารถที่จะไปปรับใช้กับงานที่เรา ทำได้เลยนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องระบบกันสั่นของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับเขามีกันสั่นใน body ถึง 5.5 stop เลยนะครับถ้าเรานำไปใช้กับเลนส์ RF ที่เขามีกันสั่นในตัวนะครับเขาก็สามารถที่จะทำกันสั่นไปได้ถึง 8 stop เลยทีเดียวนะครับสำหรับการถ่ายภาพนิ่งๆนี่ถือว่า work มากๆเลยนะครับจากที่ผมได้ลองไปใช้งานเกี่ยวกับกันสั่นมานะครับผมได้ลองปิดกันสั่นใน body แล้วก็ในเลนส์นะครับแล้วก็ลองเดินนะครับตอนปิดมันก็จะสั่นๆมากๆเลยนะครับแต่พอเปิดกันสั่นเท่านั้นแหละครับวิดีโอออกมานิ่งเลยทีเดียวนะครับผมถือว่ากันสั่นของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้ครับเขาสามารถที่จะทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับกับงานวิดีโอนะครับถือว่า work มากๆนะครับเกี่ยวกับระบบกันสั่นของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับผมเราก็มาพูดในส่วนของงานวิดีโอกันบ้างนะครับกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับถึงเขาจะออกแบบมาในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งเป็นส่วนมากนะครับแต่ในงานวิดีโอของเขานะครับก็ถือว่าสุดยอดเช่นกันนะครับในกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 6K 60p เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เป็น 12 บิตด้วยนะครับ 6K ตัวนี้นะครับแถมเป็น 12 บิตไม่พอนะครับเป็น RAW วิดีโอด้วยนะครับผมกับ 6K ตัวนี้นะครับและลงมานะครับเขาก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอ 4K 120p ได้นะครับและรองลงมาอีกนะครับเขาสามารถที่จะถ่าย 4K 60p ได้นะครับแต่ 4K 60p ตัวนี้ครับเขาจะเป็นการ over sampling มาจาก 6K นั่นเองนะครับผมและยังไม่พอนะครับกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขายังสามารถที่จะถ่ายวิดีโอ Log ได้นะครับนั่นก็คือ Canon Log 3 นะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ HDR PQ ได้นะครับเป็น HDR PQ แบบ 422 10 บิตเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอที่มีความละเอียดมากๆ แล้วก็มีสีสันสวยงามได้เลยนะครับกับ Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานวิดีโอนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับผมต่อมานะครับเราก็จะมาพูดในส่วนของการกันน้ำกันฝุ่นของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้กันบ้างนะครับกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีซีลกันน้ำกันฝุ่นมาให้เลยนะครับแบบระดับเดียวกับซีรีส์ 1D ของทาง Canon เลยนะครับและอีกอย่างนะครับ body ของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็ผลิตมาจากแมกนีเซียมอลลอยนะครับที่มีความทนทานในเรื่องของการกระแทกต่างๆนะครับผมก็ถือว่าเยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับผมต่อไปจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันโดยรวมของ Canon EOS R3 นะครับที่มีในตัว body นะครับโดย Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีการออกแบบที่เหมือนกับซีรีส์ 1D ของทาง DSLR นั่นเองนะครับเขาก็จะมีกิฟจับถือเป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะจับถือได้สะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแนวตั้งหรือการถ่ายแนวนอนนั่นเองนะครับและอีกอย่างนะครับกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีช่องมองภาพที่มีความกว้างและมีความละเอียดมากๆเลยนะครับโดยช่องมองภาพของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นช่องมองภาพแบบ OLED นะครับที่มีความละเอียด 5.76 ล้านนะครับ แล้วก็มี frame rate 120 frame rate นะครับที่ช่องมองภาพตัวนี้นะครับผม และอีกอย่างนะครับช่องมองภาพของกล้อง Canon EOS R3 นะครับเขาก็จะมีการจำลองที่เป็นแบบ OVF นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของจอ LCD ของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับ จอ LCD ของกล้อง Canon EOS R3 นะครับเขาจะมีขนาดที่ 3.2 นิ้วนะครับ แล้วก็มีความละเอียดถึง 4.15 ล้านเลยนะครับผมจากที่ผมได้ลองใช้นะครับ เป็นจอที่มีความละเอียดเลยทีเดียวนะครับ จากที่ผมได้ลองซูมเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะมองเห็นส่วนต่างๆ ความละเอียดต่างๆ ภายในภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผม และก็จะเป็นจอแบบสัมผัสเต็มรูปแบบเลยนะครับ สามารถที่จะตอบสนองต่อการสัมผัสของเราได้อย่างดีเลยนะครับ และจอของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็สามารถที่จะปรับ flip ได้ถึง 360 องศาเลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะดึงออกมา flip ดูตอนที่เราถ่ายภาพได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับการถ่ายภาพของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของปุ่มที่โดดเด่นของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับ โดยกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็จะให้ปุ่มจอยสติ๊กมาให้เรา 2 ปุ่มนะครับ จะเป็นปุ่มที่ใช้ในส่วนของแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ แล้วก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับที่พิเศษมากๆเลยครับ นั่นก็คือปุ่ม Smart Controller นะครับที่เป็นแบบเดียวกับของ 1DX Mark 3 นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับปุ่มต่างๆที่เขาให้มานะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับ กล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นแบตเตอรี่รุ่น LPE19 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับของ Canon 1DX Mark 3 นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีความจุที่ 2,700 มิลลิแอมป์นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของสล็อตการ์ดของกล้อง Canon R3 ตัวนี้นะครับ กล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็จะให้สล็อตการ์ดมาให้เรา 2 สล็อตนะครับ ก็จะเป็นสล็อตการ์ด CF Express Type B นะครับ1สล็อต แล้วก็จะเป็นสล็อต SD card มาให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าสล็อตการ์ดที่เขาให้มา support การใช้งานได้อย่างดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น CF Express หรือเป็น SD card นั่นเองนะครับผม ในส่วนเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ของกล้อง Canon EOS R3 นะครับ ในกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็ให้พอร์ตเชื่อมต่อมาให้เราอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับผมที่ใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ หรือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต HDMI มาให้เราด้วยนะครับ จะเป็น HDMI แบบ Micro HDMI นั่นเองนะครับ ในส่วนของพอร์ต HDMI นี่ผมถือว่าเสียดายมากๆเลยนะครับ เขาน่าจะให้เป็นพอร์ต HDMI แบบ Full Size มาให้เราเลยนะครับ ก็จะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ และต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพอร์ตหูฟัง แล้วก็พอร์ตไมค์นะครับ ก็จะมีมาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็พอร์ตอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็จะมีมาให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูเสียบสายลั่นชัตเตอร์ก็มีมาให้เราด้วยนะครับ มันจะอยู่ที่ด้านหน้าของตัวกล้องนั่นเองนะครับผม และกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาก็มีพอร์ต LAN มาให้เราด้วยนะครับสำหรับใช้งานเชื่อมต่อโอนถ่ายข้อมูลแบบความเร็วสูงนั่นเองนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อของกล้อง Canon EOS R3 เนี่ยนะครับถือว่าเขาให้เรามาอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับผมต่อไปก็จะไปพูดในส่วนของ Hot Shoe ของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้กันบ้างนะครับโดย Hot Shoe ของกล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเขาจะเป็น Hot Shoe แบบ Multi Function Shoe นะครับที่สามารถนำไปเสียบใช้งานกับพวกไมค์ shotgun ของทาง Canon ได้นะครับแล้วก็มีอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่เป็นตัวหนีบโทรศัพท์นะครับที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับที่สามารถเสียบเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะนำภาพขึ้นมาโชว์บนจอมือถือของเราได้นะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็เยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับที่ผมจะมาพูดถึงนะครับนั่นก็คือเลนส์ RF 16 มิล f 2.8 STM นะครับผมในส่วนของเลนส์ RF 16 มิล f 2.8 ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีน้ำหนักเพียง 165 กรัมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดมากๆนะครับเมื่อนำมาใส่กับตัว body ของกล้อง Canon EOS R3 นะครับสามารถที่จะพกพาง่ายแล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะครับเลนส์ RF 16 มิล f 2.8 STM ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลนส์แบบ Ultra Wide นะครับเป็นเลนส์ wide แบบ Ultra Wide นั่นเองนะครับที่เราสามารถนำไปถ่ายภาพวิวหรือนำไปถ่ายวิดีโอมุมกว้างๆได้สบายมากๆเลยนะครับไม่ว่าเราจะนำไปถ่ายวิดีโอแบบ Vlog Vlog ต่างๆนะครับเลนส์ตัวนี้สามารถทำออกมาได้ดีนะครับและเลนส์ Canon RF 16 มิล f 2.8 STM ตัวนี้นะครับเขาก็มีความคมมากๆเลยนะครับสำหรับการถ่ายภาพวิวหรือถ่ายภาพสิ่งของหรือถ่ายดอกไม้ต่างๆนะครับและด้วยที่ว่าเลนส์ Canon RF 16 มิล f 2.8 STM ตัวนี้นะครับเขามีระยะโฟกัสใกล้สุดที่ 13 เซนติเมตรแล้วก็มีกำลังขยายสูงสุดถึง 0.26 เท่านั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะนำเลนส์ตัวนี้ไปจ่อๆกับสิ่งของที่เราถ่ายได้เลยนะครับและภาพที่เราถ่ายออกมาก็จะมีความคมชัดถือว่าเป็นเลนส์ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเลนส์ 16 มิลตัวนี้ครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับและเลนส์ RF อีกตัวนะครับที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับของ Canon RF นะครับผมนั่นก็คือเลนส์ Canon RF 100-400 f 5.6 ถึง f8 IS USM นั่นเองนะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ Super Tele นะครับที่มีน้ำหนักเบามากๆเลยทีเดียวนะครับที่ผมเคยเห็นมานะครับผมโดยน้ำหนักของเลนส์ tele ตัวนี้นะครับเขามีน้ำหนักเพียง 645 กรัมเท่านั้นเองนะครับถ้าเราเอาไปใส่กับกล้อง Canon R3 นะครับเราสามารถที่จะถ่ายทางยาวโฟกัส 100 400 ได้แบบเบาๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปแบกเลนส์หนักๆเลยนะครับผมและเลนส์ตัวนี้นะครับเขามีความสามารถที่จะโฟกัสได้ไวมากๆนะครับ RF 100 400 ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีระบบกันสั่นในตัวเลนส์ด้วยนะครับจากที่ผมได้ลองใช้งานเลนส์ Super Tele ตัวนี้นะครับเขาก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่มีความเร็วโฟกัสที่ดีมากๆเลยนะครับสามารถที่จะโฟกัสตามสัตว์ป่าตามนกได้แบบรวดเร็วนะครับผม เลนส์ tele ตรงนี้นะครับเขาจะมีมอเตอร์ที่เป็น Nano USM ด้วยนะครับเขาก็เป็นเลนส์ที่โฟกัสได้เงียบนะครับผมสามารถนำไปถ่ายวิดีโอได้แบบเงียบๆก็ได้นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับเลนส์ Canon ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นเลนส์อีกตัวที่ควรมีติดไม้ติดมือไว้นะครับผมโอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวกล้อง Canon R3 ที่ผมได้รีวิวไปนะครับกล้อง Canon R3 นะครับถือว่าเป็นกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายภาพของเราในแบบมืออาชีพได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเป็นกล้องที่ออกแบบมาให้เราใช้งานแบบมืออาชีพได้อย่างครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโฟกัสจะเป็นการโฟกัสคนโฟกัสสัตว์หรือการโฟกัสแบบใหม่ที่เขาได้ออกแบบมาถือว่ากล้อง Canon EOS R3 ตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่ดีอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะมาช่วยให้เราทำงานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับกับสายงานมืออาชีพนะครับแล้วก็เลนส์อีก2ตัวนะครับนั่นก็คือเลนส์ Canon RF 16 mm f 2.8 STM นะครับก็ถือว่าเป็นเลนส์อีกหนึ่งตัวที่สามารถถ่ายภาพได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิวถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับเป็นเลนส์อีกหนึ่งตัวที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็เลนส์ Canon RF 100 400 f 5.6 ถึง f8 IS USM นะครับผมก็เป็นเลนส์อีกหนึ่งตัวที่สามารถใช้งานได้ครอบคลุมมากๆเลยนะครับสำหรับการถ่ายระยะไกลแบบทางยาวโฟกัสไกลๆและเลนส์ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักเบาเช่นกันนะครับถือว่าเป็นเลนส์อีก2ตัวที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการพกพาออกไปไหนมาไหนนะครับผมเป็นเลนส์ใหม่อีก2ตัวที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆมีติดไม้ติดมือไว้ใช้กันนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอของผมนะครับถ้าข้อมูลไม่แน่นหรือข้อมูลไม่เยอะมากผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมมีเวลาอยู่กับน้องๆเขาแค่3วันเท่านั้นเองนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักมาสอบถามเราได้ที่แฟนเพจ World Camera หรือคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอของเราได้เลยนะครับผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆทุกท่านกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับวิดีโอรีวิวของทาง World Camera ของเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านเข้าไปติดตามแฟนเพจ World Camera ของเรานะครับสามารถที่จะเข้าไปติดตามเพื่อที่จะติดตามสินค้าใหม่ๆแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆโปรโมชั่นดีๆจากทาง World Camera ของเราได้เลยนะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับที่สามารถติดตามพวกเราได้นะครับผมก็จะลงไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับสามารถที่จะเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ